ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะอยู่ผมคุณสเกลชาแนลอีกแล้วนะ ก็อยู่กับ UHC ตามเคยนะฮะ โอ้ยกระตุกกระตุกแป๊บนึง เดี๋ยวอันนี้เป็นแบบใหม่นะ ผมจะพยายามชนะให้ได้ แต่คราวนี้จะวิ่งไม่ให้ไกลที่สุดเลย กระตุกเข้าไปครับกระตุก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  รถตุกตุก บานทุกความขึ้นสะพานรถลงโอ้ โหถึงกับเด้งเลยว่าอยู่ทำงาน เด็กมันเล่นว่ะ เล่นว่ะเฮ็ดเป็น เด็กมันเล่นจนชนะ เอาล่องหนได้ด้วย What the heck เด็กมันเล่น แบบนี้ไม่มีหิมะ ไม่มีของไว้ปั๊มพ่องเล่นไม่ใช่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ